สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นต้นปีใหม่ด้วยวันดีๆ เรื่องราวดีๆ แบบนี้ และอยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันณัฐดาก่อสุวรรณค่ะ ถึงแม้ว่าทางด้านนี้จะเป็นพิธีกรคนเดิมนะคะ กับรูปแบบรายการแบบใหม่โฉมใหม่ แต่ว่าที่เพิ่มเติมมาคือคนขวามือของดิฉันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แนน
แนะนำตัวนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะพนิดาอ่อนละออค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ปีใหม่นะคะ
ค่ะ
โอ้โห ก็มาเจอกับพิธีกรหน้าใหม่
อ่าก็ฝากเนื้อฝากตัวให้กับน้องขวัญสู่ขวัญให้เป็นขวัญใจกับคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคะ
เนาะ ค่ะ ฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่คือน้องขวัญซึ่งจะมาทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะคะ
ค่ะ
ตลอดจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นต้องเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะคะ ว่ามีหลากหลายผลงานที่โดดเด่น เอาเป็นว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษขึ้นต้นปีใหม่ขึ้นต้นศักราชใหม่ค่ะ เราทั้งสองคนจะขอนำเสนอผลงานต่างๆ ที่เป็นความน่าชื่นชมเป็นความน่ายินดี ภายใต้การทำงานของทุกๆหน่วยงานในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งวันนี้เรารวบรวมมาถึง สิบหก ข่าว สิบหก ผลงานที่น่าสนใจด้วยกัน เรามาเริ่มต้นกันด้วย ห้า ข่าวแรก ห้า ผลงานแรกที่น่าสนใจในช่วง Food Innopolis ค่ะ สิบหก ผลงานที่น่าสนใจเรามาเริ่มต้นที่ผลงานแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับการเดินหน้าทำงาน การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เมื่อทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ทำการแถลงข่าวนะคะ ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่มุ่งสู่การปฏิรูปประเทศ โดยส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมนะคะ ในการวิจัยและพัฒนาพร้อมอย่างยิ่งค่ะ ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าพร้อมทั้งยิ่งเลยค่ะ พร้อมมากๆที่อยากจะเป็นข้อต่อให้กับทุกกระทรวง รวมไปถึงภาคเอกชนนะคะเพื่อเป็นพลังร่วมไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยทางด้านท่านดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ท่านได้เปิดเผยว่าในรอบ หก เดือนแรกในช่วงปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้มีการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลที่หวังจะมุ่งสู่การปฏิรูปประเทศ ซึ่งจากความมุ่งมั่นตลอดทั้ง หก เดือนแรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะทำให้เห็นผลงานต่างๆที่เด่นชัดมากมายหลากหลายมิตินะคะ ถ้าหากว่าจะยกตัวอย่างหรือว่านำมาเสนอทั้งหมดใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้คงไม่เพียงพออย่างแน่นอน เอาเป็นว่าจะยกผลงานโดดเด่นที่น่าสนใจนะคะที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้พูดถึง อย่างเช่น เรื่องของการปฏิรูปการวิจัยและพัฒนา ให้เกิดการลงทุนทางด้านการวิจัยและพัฒนาสู่เป้าหมาย ไม่ต่ำกว่าร้อยละหนึ่งของรายได้ประชาชาติ และมีสัดส่วนรัฐต่อเอกชน สามสิบต่อเจ็ดสิบ ค่ะ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นี่คือเรื่องแรกที่น่าสนใจที่เป็นผลงานที่โดดเด่น เรื่องที่สองค่ะ มีการดำเนินการเพิ่มมาตรการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับค่าใช้จ่ายการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม จากเดิมนั้นอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงเรื่องของการรับรองบริษัทเอกชนแทนการรองรับรายโครงการค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเร่งรัดการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล และบุคคลธรรมดาสำหรับเงินบริจาคเข้ากองทุนที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยได้ถึง สอง เท่า นี่คือผลงานที่โดดเด่นภายใต้การทำงานในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะรวมไปถึงผลงานทางด้านต่างประเทศที่มีความร่วมมือกับหลากหลายประเทศที่น่าสนใจ จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ที่โดดเด่นเลยก็คือมีการร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทย ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือว่าสปป.ลาวนั่นเองค่ะลงนามบันทึกความร่วมมือความเข้าใจร่วมกันครอบคลุมถึง สิบสี่ สาขาด้วยกัน นอกจากนี้นะคะยังมีความร่วมมือกันกับทางสถาบันบัณฑิตพัฒนานโยบายแห่งชาติญี่ปุ่น มีการสนับสนุนทางด้านการพัฒนานโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงยังมีอีกหนึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้น นั่นก็คือความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัย ด้านวัสดุศาสตร์ชั้นสูงระดับโลกของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร่วมกับทางสวทชนั่นเองเพื่อที่จะร่วมขับเคลื่อนโครงการวิจัยและพัฒนาการแลกเปลี่ยนบุคลากรค่ะ นอกจากประเทศจี เอ่อ นอกจากประเทศญี่ปุ่น และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วนะคะ ประเทศจีนก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยอู่ฮั่น แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตย ขออภัยค่ะ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ที่มีการจัดตั้งศูนย์สิรินธรระหว่างประเทศ ทางด้านภูมิสารสนเทศ ในขณะที่หน่วยงานอย่างจิสด้า ภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็มีการดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างไทยและอินเดียค่ะ ในการจัดทำแผนที่เส้นทางทางวัฒนธรรมอาเซียน โดยทั้งสองโครงการนั้นเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ส่วนทางด้านของหน่วยงานอย่างทางสดรค่ะ มีการลงนามความร่วมมือทางด้านดาราศาสตร์ และก็ดาราศาสตร์ฟิสิกส์นะคะ กับหอดูดาวยูนานค่ะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นการนำไปสู่ความร่วมมือทางด้านพหุภาคีของทั้งสองประเทศในอนาคต นี่แค่เป็นผลงานที่ยกตัวอย่างกล่าวถึงเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วผลงานตลอดทั้ง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นั้นมีเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าเราจะปลีกย่อยออกมาเป็นหัวข้อหัวข้ออย่างของน้องขวัญวันนี้เองก็มีเช่นเดียวกัน
ค่ะใช่แล้วค่ะก็มีอีกหนึ่งงานนะคะเป็นของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเช่นกันค่ะโดยทางสำนักงานเลขานุการนะคะคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์หรือว่าสอวนะคะก็ได้มีการจัดงาน Regional Science Park Innovation Day สองพันสิบห้า ขึ้นค่ะเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานนวัตกรรมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากการวิจัยพัฒนาที่มีศักยภาพทางธุรกิจและการตลาดค่ะรวมถึงการแสดงความพร้อมนะคะในการให้บริการของอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคค่ะซึ่งก็จะให้เป็นที่ประจักษ์นะคะในทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนอีกด้วยค่ะ ทางด้านของรองศาสตราจารย์นะคะดรวีรพงษ์แพรสุวรรณค่ะปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ได้มีการกล่าวค่ะว่าอุทยานเอ่อขออภัยค่ะอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะคะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญค่ะในการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศให้เข้มแข็งและก็เป็นพื้นที่อำนวยความสะดวกให้ภาคเอกชนนะคะได้มีการทำวิจัยแล้วก็พัฒนาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะโดยมีการรวบรวมนักวิจัยนะคะผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะจำนวนมากเลยค่ะโดยเป็นตัวกลางนะคะในการเชื่อมโยงระหว่างภาคอุตสาหกรรมภาคการศึกษาภาครัฐและชุมชนท้องถิ่นอีกด้วยค่ะในการที่จะส่งเสริมการพัฒนานะคะทั้งกำลังคนทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะทางด้านของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้มีการสนับสนุนการดำเนินงานอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคค่ะทั้งสามแห่งด้วยกันนะคะซึ่งก็ได้แก่อุทยานวิทยาศาสตร์ทางภาคเหนือค่ะอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะและอุทยานวิทยาศาสตร์ทางภาคใต้ค่ะโดยผ่านนโยบายห้าแผนงานหลักค่ะก็ได้แก่หนึ่งนะคะการพัฒนาบริการอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะผ่านกิจกรรมดังนี้ค่ะก็มีการพัฒนาศักยภาพของห้องปฏิบัติการเพื่อให้การบริการแก่อุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมนะคะการให้เอกชนเช่าพื้นที่ค่ะเพื่อทำวิจัยนะคะการให้บริการด้านการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาแก่ภาคอุตสาหกรรมเป็นต้นค่ะสำหรับ แผนงานที่สองนะคะก็เป็นการบ่มเพาะธุรกิจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะและแผนงานที่สามนะคะการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและวิจัยของภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะและแผนงานที่สี่ค่ะการวิจัยร่วมกับภาคเอกชนและห้านะคะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคอันเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อเป็นการรองรับการเติบโตทางด้านของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะพี่แนน
ก็ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบเลยนะคะว่าทั้ง
ค่ะ
ห้า แผนงาน ห้า นโยบายภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น หวังอย่างยิ่งค่ะที่จะผลักดันงานวิจัยต่างๆนะคะในรูปแบบของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของทั้ง
ค่ะ
สาม ภูมิภาคนั่นก็ได้แก่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้
ค่ะ
เพราะว่าในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะก็ก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองก็ค่อนข้างมั่นใจมากพอสมควรนะคะว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศไทยนั้น น่าจะเป็นผลงานที่โดดเด่น แล้วก็น่าจะชูศักยภาพประสิทธิภาพความพร้อมต่างๆ
ใช่ค่ะ
เหนือเพื่อนประเทศสมาชิกรอบข้างก็คงจะต้องติดตามความต่อเนื่อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับการทำงานต่างๆ อย่างต่อเนื่องของทุกๆหน่วยงานภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยค่ะ อีกหนึ่งงานที่น่าสนใจอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจที่เราสองคนแล้วก็ทีมข่าว Most News นั้นต้องหยิบยกร่วมชื่นชม นั่นก็คือการที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช ค่ะ ได้ร่วมกับพันธมิตรนะคะอย่างสำนักงานส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสสส ค่ะ และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวท มีการขยายฐานการเรียนรู้ค่ะ นอกจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช นั้นทำองค์ความรู้นำเสนอองค์ความรู้ต่างๆภายในประเทศไทยแล้วครั้งนี้ ขยายองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้น ไปสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งถือว่าเป็นการนำเสนอองค์ความรู้นี้ออกสู่ภูมิภาคอาเซียนเป็นครั้งแรกค่ะ เป็นการรวบรวมนิทรรศการต่างๆที่น่าสนใจรวมไปถึงกิจการต่างๆ กิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งการนำองค์ความรู้ในครั้งนี้ไปนำเสนอที่สปป.ลาวนั้น ไปจัดขึ้นในวันเด็กแห่งชาติของลาวนั่นเองค่ะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ โดยแม่งานอย่างอพวช หรือว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั้นเป็นการนำเสนอนิทรรศการ Basic Science and Taxidermy ค่ะ นั่นก็คือการจัดแสดงเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจหลักการพื้นฐานแบบง่ายๆเลยในเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายหน่วยงานที่เข้าร่วมนะคะ อย่างเช่น สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่าสดรค่ะ มีการจัดแสดงนิทรรศการ แล้วก็ทำการโชว์ชิ้นส่วนอุกกาบาตของจริงที่นำมาจากอาร์เจนตินาค่ะ นอกจากนี้ยังมีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววนะคะ ทำการสาธิตวิธีการปลูกพืชแบบปลอดสารพิษค่ะ รวมถึงสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะ ก็มีการนำกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจไปนำเสนอให้กับเยาวชนที่สปป.ลาว นั่นก็คือการสร้างฐานการทดลอง อย่างเช่นเม็ดโฟมเต้นระบำ แสดงความรู้เรื่องของคลื่นเสียง ท่อถ่วงเวลาขดลวดหมุนได้ ชุดทดลองปืนอัดอากาศ หรือกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายของทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนแน่นอนค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาหมดนี้ นั่นคือความรู้พื้นฐานที่จะนำไปสู่การผลิตแสงซินโครตรอนในโอกาสต่อไปค่ะ นี่เป็นเพียงแค่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะที่หน่วยงานต่างๆนั้นนำองค์ความรู้แล้วก็กิจกรรมพิเศษนำไปฝากเยาวชนที่สปป.ลาวค่ะ
ค่ะ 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 มาต่อกันนะคะในเรื่องของการใช้ดาวเทียมค่ะ หรือว่าการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
พี่แนนคะเป็นการติดตามสถานการณ์นะคะ คราบน้ำมันระลอกใหม่ค่ะ ที่บอกว่ามีเกิดขึ้นบริเวณเกาะไผ่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ทางด้านของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาองค์การมหาชนนะคะ หรือว่าจิสด้านั่นเองค่ะ ก็ได้มีการทำการตรวจสอบคราบน้ำมันค่ะ บริเวณตะวันตกของเกาะไผ่นะคะ ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยข้อมูลนะคะ จากภาพถ่ายดาวเทียม Cosmo SkyMed ค่ะ ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสองนาทีค่ะ ก็ได้มีการพบนะคะ ลักษณะคล้ายกับคราบน้ำมันค่ะ เป็นแผ่นฟิล์มค่ะ มีพื้นที่ประมาณ สองจุดเก้าเก้า ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลอยอยู่บริเวณบนผิวน้ำทะเลนะคะ โดยอยู่ห่างจากชายฝั่งของเกาะไผ่ออกไปประมาณ สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ จากการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันดังกล่าวนะคะ ก็ค้นพบค่ะว่าเป็นกระแสน้ำค่ะ กระแสน้ำจากระบบเรดาร์ชายฝั่งนะคะ
ค่ะ
ก็มีการพบคราบน้ำมันค่ะ พี่แนนที่มีทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ
จ้ะ
ไปในทางทิศใต้นะคะ
ค่ะ
ประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วก็ย้อนกลับไปทางทิศเหนือค่ะ อีก สี่ กิโลเมตร เช่นกันค่ะ โดยจิสด้านะคะ ก็ได้มีการทำการตรวจสอบการเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันในช่วง สอง วันย้อนหลังไปด้วยค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบหาบริเวณที่คาดว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดของคราบน้ำมันนั้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพบว่าเป็นบริเวณที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคราบน้ำมัน ซึ่งมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เป็นระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ซึ่งจากภาพดาวเทียมนะคะ ก็สามารถเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ ได้เข้าไปทำการแก้ไข แล้วก็หาจุดเกิดเหตุได้ตรงจุดนั่นเองค่ะ
นั่นคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานของ
ค่ะ
จิสด้า เองนะคะทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน
ใช่ค่ะ
หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่า จิสด้า จริงๆแล้วภารกิจหน้าที่ต่างๆของหน่วยงานอย่าง จิสด้า นั้นไม่เพียงแค่ช่วยสอดส่องดูแลคราบน้ำมันที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ในครั้งนี้
ค่ะ
เรื่องของไฟป่าไฟธรรมชาติเรื่องของการปลูกพืชผักจิสด้าก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ อืม
นี่คือเสน่ห์นี่คือประโยชน์ของเทคโนโลยี
ค่ะ
และนี่คือผลงานภายใต้การทำงานของหน่วยงานอย่างจิสด้าภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
ที่เราเลือกนำมาเป็นหนึ่งผลงานที่น่าภาคภูมิใจในรอบปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ อีกหนึ่งข่าวส่งท้ายในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนค่ะ ประสบความสำเร็จในการผลิตแสงซินโครตรอนย่านรังสี X พลังงานสูงหรือว่า Hard X-ray นั่นเองค่ะทำให้เป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นแห่งเดียวในภูมิภาคอาเซียน ถามว่าความสำเร็จในครั้งนี้จะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง สามารถที่จะนำไปสู่การพัฒนาการออกแบบตัวยาใหม่ๆ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของการดื้อยาได้ด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเรื่องของประโยชน์การค้นหายาในรูปแบบใหม่แล้ว ยังหมายถึงเรื่องของการพัฒนาระบบลำเลียงแสง และสถานีทดลองผลึกศาสตร์ค่ะ ที่สามารถจะรองรับเทคนิค Macromolecular Crystallography นะคะเพื่อที่จะนำไปใช้ในการศึกษาหาโครงสร้างสามมิติของโปรตีนและก็โมเลกุลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันในระดับอะตอมค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าประโยชน์ที่ได้ในครั้งนี้นั้น จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะต่อการพัฒนาการออกแบบตัวยาในรูปแบบใหม่ การพัฒนาเอนไซม์ค่ะที่มีความสำคัญทางเทคโนโลยีชีวภาพ และยังเป็นการศึกษากลไกต่างๆ ที่มีชีวิตนะคะ ซึ่งระบบลำเลียงแสงและสถานีทดลองในครั้งนี้ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญหลายท่านบอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากๆค่ะ ที่จะสามารถรองรับการวิจัยการพัฒนาทางด้านชีววิทยาโครงสร้าง และยังเป็นการช่วยเพิ่มศักยภาพของการศึกษาวิจัยทางด้านผลึกศาสตร์ ในประเทศไทยและกลุ่มประเทศอาเซียนให้เข้มแข็ง แล้วก็ทัดเทียมนานาประเทศ นี่เป็นเพียงแค่ ห้า ข่าว ห้า ผลงานที่น่าสนใจในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับ Science Economy for เอส เอ็ม อี and โอ ท็อป ใน Most News สักครู่เดียวค่ะ